สำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง ได้ดำเนินงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย กับเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร Routine to Research หรือ R2R เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย ส่งเสริมการออกแบบงานวิจัย R2R แบบเป็นทีม พร้อมผลักดันเจ้าหน้าที่นำผลงานตามนโยบายที่ปฏิบัติเป็นประจำ และงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่มาพัฒนาสู่งานวิจัย เพื่อให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม โดยบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานดังกล่าว กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดอบรมหลักสูตรเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย กับเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร ผ่านระบบการเรียนรู้ทางไกลจำนวนทั้งสิ้น 4 ครั้ง โดยจังหวัดระยอง ใช้ระบบการเป็นพี่เลี้ยงเพื่อช่วยให้คำปรึกษา คำแนะนำ และร่วมดำเนินการ ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเจ้าหน้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 37 คน เพื่อให้การขับเคลื่อนงานเกิดผลสำเร็จ จึงได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย กับเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรจังหวัดระยองขึ้น โดยมีนางสาวสุพรรณษาสุขเทศ เกษตรจังหวัดระยองเป็นประธานคณะอำนวยการ และนางสาวสมหมายพลมณี หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ เป็นเลขานุการ ประกอบกับเจ้าหน้าที่จากทุกกลุ่มฝ่ายร่วมเป็นคณะทำงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดระยอง ได้กำหนดจัดประชุมคณะทำงานเพื่อร่วมวางแผนการดำเนินงาน จัดเก็บข้อมูล วิเคราะห์ และสรุปผลโครงการ ทั้งในด้านผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนการทำงานวิจัยในงานประจำแก่เจ้าหน้าที่ ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม มีการพิจารณาคัดเลือกประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ได้แก่ ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในจังหวัดระยอง มาเป็นหัวข้อในการดำเนินงาน โดยใช้ชื่อเรื่องว่า การปรับตัวของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ได้มีการกำหนดเป้าหมายว่าจะสามารถสร้างแนวทางการปรับตัวให้กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระยองเพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆ พร้อมทั้งเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนงานในปีถัดไป คณะทำงานได้กำหนดใช้รูปแบบการวิจัยเชิงสำรวจ โดยการใช้แบบสัมภาษณ์ข้อมูล ได้วางแผนดำเนินการสุ่มคัดเลือกตัวอย่างแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีศักยภาพจำนวน 20 แห่ง จากแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เป็นสวนผลไม้จำนวน 35 แห่ง เพื่อเป็นกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงาน โดยแบ่งคณะทำงานออกเป็น 2 ทีมเพื่อลงพื้นที่สัมภาษณ์เกษตรกรเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยการใช้แบบสัมภาษณ์ข้อมูลตามที่คณะทำงานกำหนดประกอบด้วย ข้อมูลการบริหารจัดการ การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ ปริมาณผลผลิต และผลกระทบที่ได้รับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งร่วมกันเสนอแนวทางการแก้ไข เพื่อให้เกิดการพัฒนารูปแบบการส่งเสริมงานท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระยองในอนาคตต่อไป จากการลงพื้นที่สัมภาษณ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระยองจำนวน 20 แห่ง คณะทำงานได้รับทราบข้อมูลต่างๆ รวมทั้งปัญหาและอุปสรรค สรุปได้ดังนี้ ร้อยละ 94.7 ปรับเปลี่ยนจากการนั่งทานบุฟเฟ่ต์ซึ่งเป็นการรวมคนจำนวนมากและมีความเสี่ยงสูง เป็นการซื้อชั่งนั่งทาน ผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวเลือกซื้อสินค้าตามต้องการ นั่งทานตามจุดที่กำหนดแบบเว้นระยะห่าง และจะต้องมีการจองล่วงหน้า ทำให้จำกัดจำนวนคนได้ และเพิ่มกิจกรรมเสริมต่างๆ เช่น การเดินชมสวนผลไม้ ฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร บริการที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ จุดชมวิว ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อตอบรับวิถี New Normal ที่ต้องการลดความแออัดในเมือง และมีความปลอดภัย ร้อยละ 5.3 ปรับเปลี่ยนจากการเปิดบุฟเฟ่ต์เป็นผลิตเพื่อขายส่งเท่านั้น เนื่องจากในปี 2562 จำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉลี่ยสูงถึง 5,000 คนต่อสวน ในปี 2563 ลดลงเหลือน้อยกว่า 1,000 คนต่อสวน และในปี 2564 น้อยกว่า 200 คนต่อสวน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดระยอง ได้มีการกระจายสินค้าไปในช่องทางอื่นๆด้วย เช่น การขายส่ง การแปรรูป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ โดยรูปแบบที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ ช่องทาง Facebook ร้อยละ 85 ใช้ช่องทาง LINE Application มีการจัดทำเว็บไซต์ร้อยละ 35 และร้อยละ 5 จำหน่ายผ่านช่องทาง Shopee
ร้อยละ 40 ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีรายได้ลดลง
ในขณะที่ร้อยละ 60 มีรายได้มากกว่าหรือใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา เนื่องจากปริมาณผลผลิตลดลง แต่ราคาปรับสูงขึ้น พื้นที่ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการบริหารจัดการ รวมถึงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากวิถีของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนไป หันมาสั่งสินค้าออนไลน์ เพื่อลดการเดินทาง และมีโอกาสเปรียบเทียบสินค้าได้มากขึ้น เกษตรกรเรียนรู้กระบวนการขายสินค้าผ่านออนไลน์ ตั้งแต่การผลิต การตลาด และการขนส่ง โดยเฉพาะทุเรียน สามารถเพิ่มมูลค่าผลผลิตเฉลี่ยได้มากถึงร้อยละ 50 นอกจากนี้ยังได้รวบรวมข้อมูลและข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำไปเผยแพร่ให้แก่เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ พร้อมทั้งเป็นแนวทางให้กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอื่นๆ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อนำไปปรับใช้ต่อไป